วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาที สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จแทนพระองค์ไปอาคารหนึ่งร้อยปีเกียรติวัฒนเวคินอุทยานปิยมาตานุสรณ์อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพนายเกียรติวัฒนเวคินและพระราชทานดินฝังศพนายเกียรติวัฒนเวคิน นายเกียรติวัฒนเวคินเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นบุตรของนายเซนและนางหวยวัฒนเวคินจบการศึกษาจากโรงเรียนหนองจอกพิทยานุสรณ์เริ่มต้นชีวิตด้วยการสร้างฐานะจากเสื่อผืนหมอนใบจนเป็นผู้นำไทยเชื้อสายจีนที่มีบทบาททางธุรกิจได้รับฉายาสาลิกาลิ้นทองและเป็นผู้ก่อตั้งธนาคารเกียรตินาคินจำกัดมหาชนบุกเบิกอุตสาหกรรมหลากหลายสาขาเช่นธุรกิจผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายธุรกิจสถาบันการเงินและหลักทรัพย์และธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ นอกจากนี้ได้รับแต่งตั้งเป็นประธานกิตติมศักดิ์ของสมาคมไทยจีนต่างๆเป็นผู้นำคนไทยเชื้อสายจีนจัดงานเฉลิมรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปีพระบรมโพธิสมภารร่มเย็นเป็นสุขสะท้อนปณิธานสำนึกพระมหากรุณาธิคุณพระบรมราชจักรีวงศ์รวมทั้งได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประธมาภรณ์มงกุฎไทย ด้านครอบครัวสมรสกับนางจันจันสมรวัฒนาเวคินมีบุตรธิดา สิบแปด คน นายเกียรติถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิริอายุได้ หนึ่งร้อยห้า ปี
ชีวิตรุ่งเรืองเป็นอมตะ สุขภละสดชื่น สี